<laughs> เป็นยังไงบ้างปังๆไหมว่าปังจ้าเป็นยายเมื่อย เออไม่ตกค่ะร้อนโอ้มื้อนี้ครึ้มเด้ ครึ้มเด้ยายย้อยอยู่นี่ครึ้ม ครึ้มอยู่นี่ไม่ครึ้มไหม เมื่อวานฝนก็ตกเมื่อวานฝนตกบักคักเลยเด้เมื่อวานนี่เป็นจังไหน โอเคไหมปังๆไหม ไม่ได้ดูเลย <laughs> คือกันบ่ได้เบิ่งบ่ได้เบิ่ง บ่รู้เนาะบ่ ยอดวิวไม่มีคือกัน <laughs> ของค่อยก็ไม่มีเลยยายแต่ช่างหัวมันถอเราก็ทำไปเรื่อยๆเฮาเฮ็ดม่วนเนาะเฮาเฮ็ดม่วนแหม ทำสนุกข้อยก็บ่ซีเรียสเด้ข้อยไปเมื่อวานก็ไม่ได้เข้าไปดู บ่ค่อยได้ซีเรียสดอก เฮ็ดม่วนๆยอดวิวมีบ่มีก็ช่าง เราถือว่าเราได้ส่งงาน นั่นนะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือช่องใคร หรือยอดวิวไม่มีเหมือนกันเลยบ่มีบ่มีคือกัน บ่เป็นตาเฮาเด้วันนี้เพิ่งลงคลิป10ครบ10คลิปแต่ว่าคนลงแล้วว่าหันแล้วเขาก็ขึ้นไล่ <laughs> ลงคลิปเมื่อกี้นี่เขาก็เลยขึ้นไล่ ลงคลิปเมื่อกี้นี่ก็เลยขึ้นไล่ ขึ้นไล่เบิ่งกันนะสนอกเพราะว่ามัน เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปโดนแล้ว นานแล้วไม่ได้ลง มื้อนี้ก็สิขึ้นมาหลายคือเก่านั่นล่ะ แต่มันประมวลผลแล้วนะดูจากตรงนี้ มันประมวลผลแล้ว แต่ก็บ่รู้ว่าได้เท่าใดก็สร้างหัวมัน ไม่ได้สนใจดอกอย่าได้ เขาบอกว่า แค่ในคลิปสารวงนานเห็นไหมเห็นไหม สุดยอดแท้ แสดงว่าคลิปสาวลำวงปังใช่ไหมนี่ แสดงว่าคลิปสาวลำวงปัง9 10 11 12 13วันนี้ขึ้น3เหรียญ มื้อนี้ขึ้น3เหรียญ <laughs> ไม่อยากพากเลยวันนี้ขึ้น3เหรียญยายเอ้ย มันประมวลผลแล้วมัน ทักทาย น้องบูโอ้บิ๊กบอสเห็นไหมโอ้ยมากับมา สมเป็นลูกยายยอยจริงๆมาตามยายยอยด้วย <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะบิ๊กบอสขอบคุณนะคะบีบี ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะยายยอยเห็นไหมยายยอยลูกสาวสวัสดีค่ะสวัสดีครับโทคำมวนสวัสดีครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจ ยายเห็นบอลูกสาวบอลูกสาวทักทายทักทายค่ะยายยอยลูกสาวยายยอยก็มาด้วย <laughs> โอ้ FC น้องบูคิดถึงนะคะ FC ยายยอยเหนียวแน่นมากเลย FC ยายยอยเหนียวแน่นมากเลย <laughs> FC ยายยอยเหนียวแน่นมากเลย ขึ้น3 เหรียญยายมันประมวลผลแล้วเบิ่งในอันนี้ วันนี้ได้กี่เหรียญขึ้น3 เหรียญเอง ไม่ได้เยอะหรอกแต่ก็ทำไปเรื่อยๆ ตื่นสวยเลยยายย้อยเหมือนเศร้านี่ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจคุณยาย11 เหรียญเหรอวันนี้ได้13มันน้องบูขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่มาส่งกำลังใจคุณยายหนูไม่ได้3 ทุ่ม หนูไม่ได้ไลฟ์3 ทุ่มไม่ได้คุยกับเด็กๆอ้าวเหรอกะย้อนเด็กน้อยมานำหาเจ้าเนาะเห็นไหม ยากติ ยากบ่ยายย้อยคือบ่ได้ขึ้นไลฟ์